สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้ครับเราก็จะมา ทำการประกอบ สวิตชิ่ง นะครับ เป็นรุ่นนะครับผม ที ที ศรีสะเกษซาวนะครับ Switching Power Supply นะครับ ซุ่มทำมาเป็นปีนะครับ แท่นนี้นะครับผม ยังไม่สำเร็จเลยครับผม นะครับผมนี่ครับ ยังไม่สำเร็จเลยนะครับ มัวแต่เมาอย่างเดียวครับผมช่างต๋อง นะครับผม เออ นะครับ วันนี้ก็จะได้เห็นกระแสกันนะครับผม ว่าจะได้สักถึง ยี่สิบ แอมป์หรือเปล่า นะครับ ได้เห็นน้ำเห็นโหลน้ำหัว นะครับ วันนี้ก็จะมา test สวิตชิ่งนะครับผม โดยช่างต๋องสายเลียครับผม จะเป็นสวิตชิ่งนะครับ เป็นทีทีศรีสะเกษนะครับ สวิตชิ่งสายพันธุ์ศรีสะเกษนะครับตัวนี้นะครับเอ่อโดยเราไม่โหลดเรานะครับผมก็ประมาณ หกร้อย หกร้อย พันแปด สามพันหกร้อยวัตต์ครับผม นะครับผมตัวนี้สามพันหกร้อยวัตต์ นะครับ ก็ ใช้กระแสไฟที่เท่าไหร่ช่างต๋อง
ร้อยยี่สิบศูนย์ร้อยยี่สิบ
อ่า นะครับ ตัวนี้ อันนี้ no พี เอฟ ซี นะครับ ตัวนี้คือแบบเพียวๆนะครับผมไม่ผ่าน พี เอฟ ซี นะครับ เรามาดูว่าได้กระแสสักกี่แอมป์กันนะครับผมลากยาวๆครับผม ครับลากยาวเลยครับผมอ่านะครับผม
แตกที่สองโอห์มครับสองโอห์มไม่รอดครับ
สอง
ตายเลย
เรียบร้อยครับผมสองโอห์ม นะครับ สองโอห์มเรียบร้อยครับผม นี่อะไรเอ่ยเฮ้ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทำใหม่
ที่สองโอห์มนะครับเมื่อกี้